สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปรับตัวลงแรงนะเรียกว่าเทียบกับ หลายๆตลาดนะตรงจุดนี้เรียกว่าแหมดูแล้วเนี่ยถือเป็นการที่ ลงแล้วก็ถอยลงมาถือว่าจุดทำให้ดัชนีวันนี้ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับจุดสี่สองจุดลดลง สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุดคิดเป็น หนึ่งจุดสองเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบจุดหกสอง ล้านบาทนะครับปรากฏว่าวันนี้ฟิวเจอร์ก็บวกแรงนะในส่วนของยุโรปเองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าตลาดบ้านเราดูแล้วเนี่ย ยังคงมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะค่าเงินบาทยังคงวันนี้ก็ถือว่าอ่อนค่านะครับจุดนี้เรียกว่า ทิศทางสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี จำกัด มหาชนหรือว่า เค เอส เอส สักครู่ครับ คุณคมพัฒน์น่าจะติดภารกิจนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าปรับตัวลงนะเรียกว่าลงแรงกว่า หลายๆตลาดนะแต่ในในตลาดหุ้นต่างประเทศซึ่งวันนี้ข่าวคราวนะถือว่า นะเป็นอะไรที่เป็นประเด็นเหมือนกันนะในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะมีการส่งหนังสือนะถึงรัฐบาลนะให้ใช้ งบนะเรียกว่า หนึ่งจุด ห้าเจ็ด แสนล้านบาทในการดูแลกลุ่ม ผู้ส่งออกนะครับสินค้าไปยังสหรัฐและก็กลุ่มผู้ผลิตที่ ได้รับผลกระทบนับจาก สินค้าที่ทะลักเข้าไทยนะเรียกว่าเป็นความเป็นห่วงเป็นใยนะในส่วนของฝั่งของแบงก์ชาตินะครับผมเชื่อว่าก็เป็นอีกขาหนึ่งที่คอยทำให้เรียกว่าทำให้การใช้งบเนี่ยต้องบอกเลยว่าโฟกัส มากขึ้นตรงจุดมากขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่การ manage นะในส่วนของภาครัฐบาลนั่นแหละว่า จะตัดสินใจอย่างไรนะบนงบที่มีเพียง หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับ กูรูนะเชื่อว่าทิศทางหรือว่าภาพรวมๆในตลาดก็ยังคงมีความหวังนะตรงแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อย จุดอยู่นะแต่ก็เป็นอะไรที่เป็นความฝันที่แบบว่าโอ้ท้าทายจริงๆว่าจะไปสัมผัสไปได้เห็นกันหรือไม่ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูเป็นช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นร้อนแรงนะหรือว่าน่าจับตามองนั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของ Windows นะครับถือว่าวันนี้มาวันแรกนะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ เก้าสิบ สตางค์นะเพิ่มขึ้น สิบแปด สตางค์คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองนะครับ บี วาย ดี นะครับนี่ราคาปิดที่ สี่สิบเจ็ด ตังค์นะเพิ่มขึ้น แปด สตางค์คิดเป็น ยี่สิบจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามนะครับ ซี ไอ นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น เจ็ด สตางค์คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่ เน็ก นะหรือว่า เอ็น อี เอ็กซ์ นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาท หนึ่ง สตางค์เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด สตางค์คิดเป็น สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่หุ้น สุดสวิงนะครับในวันพรุ่งนี้ มาถึงมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ลิเบเรเตอร์จำกัด วันนี้ได้นำมาสองตัวนะครับตัวแรกนี่คือตัวของ K-Bank นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าย่อสะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ส่วนแนว รับถัดไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ห้าสิบสตางค์นะแนวรับเรามีสองจุดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ห้าสิบสตางค์แนวรับถัดไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท แนวต้านถัดไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ห้าสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ KBank ปิดที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ ลดลง สองบาทห้าสิบนะคิดเป็น หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของไทยออยล์หรือว่าท็อปนะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า upside ถูกเปิดแล้วนะครับ เรียกว่าให้แนวรับที่ ยี่สิบเก้า บาท แนวรับไปที่ ยี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ส่วนแนวต้านท็อปอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ต้านไปที่ สามสิบสี่ บาทนะครับ ส่วน ราคาหุ้นของท็อปหรือว่าไทยออยล์วันนี้ปิดที่ ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทคิดเป็น สามจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปกันนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม